ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา <laughs> แม่ นะฮะสวัสดีครับ นี่ร้องเพลงขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่นี่นากรุงเก่านะฮะนากรุงเก่าอยู่ริมถนนนะสาย347นะ วิ่งออกมาจากแยกวรเชษฐ์เนี่ยนะฮะเลี้ยวซ้ายถ้าออกจากเมืองอยุธยานะเลี้ยวซ้ายปุ๊บ พาเลยเดี๋ยวซ้ายมือนากรุงเก่านะครับก็อยู่ที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา วันนี้ จะมาดูบรรยากาศคืออยากจะบอกคุณผู้ชมครับที่ดูรายการอยู่นะครับว่า ตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคนไทยได้คือการท่องเที่ยว นะครับไม่ต้องรอต่างชาติมาเที่ยวแล้วเรามาเที่ยวกันเองก่อนว่างๆเสาร์อาทิตย์หรือคนในเมืองเนี่ยมาอุดหนุนกันเองนะฮะเศรษฐกิจมันจะได้ขยับ วันนี้มาที่นากรุงเก่าเพราะอะไรรู้ไหมคือที่แนะนำสถานที่แบบนี้เพราะว่ามันเป็นสถานที่แบบว่าโล่งอะ open air แล้วก็ สบายๆสูดอากาศนะสูดอากาศสบายๆมีอาหารทานมีกาแฟทาน แล้วก็นั่งดูบรรยากาศนะคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนที่ผมพูดเนี่ยมันจะแบบชิลๆมาก นะครับแล้ววันนี้ที่พามาเนี่ยนากรุงเก่าเพราะว่าเขาบอกว่าอาหารอร่อย ที่ผมไปหลายที่เนี่ยไม่มีอาหารไม่อร่อยหรอกมันต้องอร่อยทั้งนั้นนะสองบรรยากาศดี นะบรรยากาศดียังไงอาหารอร่อยยังไงเดี๋ยวไปชมด้วยกันข้างในเลยโอเคนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับนะฮะอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คุณผู้ชมเจ้าของร้านคุณเมย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหนี่ ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมย่องมาหลายครั้งนะแต่ยังไม่ได้แวะมาพูดคุยด้วยนะฮะวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าของร้านคุณเมย์
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะฮะมาแนะนำอยากให้คุยถึงเรื่องของครัวนากรุงเก่าก่อน
ค่ะ
ครัวนากรุงเก่านี่เปิดมานานยัง
จริงๆ คือครัวนากรุงเก่าเราเปิดมาไม่นานนะคะแต่ว่าประสบการณ์ทางด้านพ่อครัวและแม่ครัวของเราเนี่ยมีมากกว่า
อ่าฮะ
30 ปีค่ะ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนี่แหละที่ผมอยากถามเพราะว่าเขาเปิดไม่นานแต่ทำไมคนพูดถึงครัวนากรุงเก่าเขาบอกว่าที่นี่อาหารอร่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะคุยเรื่องอาหารต้องบอกว่าคอนเซปต์ของที่นี่มาที่นี่เนี่ยมันมีอะไรให้ดูให้ชมบ้าง
คือทางที่นี่นะคะก็คือจะเป็นร้านอาหารพื้นบ้านนะคะ
ครับ
เป็นแบบอาหารไทยๆเลยค่ะ
ครับ
สูตรโบราณแต่แบบนานๆของคนอยุธยาเลยค่ะ ก็คือถ้ามาที่นี่คือได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ ก็คือยังมีบรรยากาศดีๆ ที่อยู่กลางท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็เราจะมีวิวบรรยากาศ ของบัวค่ะของริมนานะคะ แล้วก็ด้านนอกก็คือจะมีสามารถนั่ง open air ก็ได้ในห้องแอร์ก็ได้ค่ะ
ครับช่วงโควิดอย่างนี้นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมบอก คือถ้าเราไปกังวลมากไม่กล้าไปไหนโควิดไม่กล้าทำมาหากินเนี่ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่าอยู่ต่างจังหวัดว่างๆเนี่ยอยุธยามันใกล้คุณวิ่งมา347แล้วแวะที่ครัวนากรุงเก่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทานอาหารแล้วออกไปเดินพัก
ค่ะ
ที่นี่อากาศมันสบายๆครับ
ค่ะ
นะเชื้อโรคนี่มันกระจายไปไหนต่อไหนแล้วมันไม่ได้อยู่กับเราหรอกนะฮะตรงนี้มันปลอดภัยเพราะมันมีแดดด้วยนะครับแต่อยากทราบนิดนึงว่าข้างล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นลักษณะเป็นซุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีซุ้มลูกค้าก็สามารถลงไปทานอาหารตรงนั้นได้นะคะ
เป็นซุ้ม ครับ ครับ
แล้วก็รับประกันเลยค่ะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้โควิดอย่างเงี้ยคือตรงนี้เป็นที่โปร่งโล่งแล้วลมโชยตลอดค่ะก็คือรับประกันได้ว่าปลอดภัยแน่นอน
ครับ ครับ แต่นี้มารูปแบบการตกแต่งร้านก่อน
ค่ะ
ตกแต่งเนี่ยคือเข้าบรรยากาศมันรับกับทางข้างนอก
ใช่ค่ะ รับกับใช่ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นชื่อนี้แต่ตรงนี้ต้องถามว่าคำที่เรียกว่านากรุงเก่าเนี่ยจริงๆมันมาจากคอนเซ็ปต์ก็คือมันเป็นท้องนา
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นริมท้องนาแล้วก็ที่นี่คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นท้องนาด้วย
ก็คือเป็นเมืองกรุงเก่าค่ะ
ครับ
ก็เลยนากรุงเก่านี่แหละค่ะ เป็นที่มาของนากรุงเก่า
แล้วถ้ามาที่ครัวกรุงเก่านะมันมีอะไรบริการนอกจากอาหารกาแฟมีไหม
ค่ะ กาแฟมีค่ะมีค่ะ
กาแฟก็มี
มีติดกันเลยค่ะ ก็คืออยู่ด้วยกันค่ะคือเรามีร้านเดียวกันค่ะ
ติดกันเลย นะฮะ
ก็คือ
นะก็มีกาแฟ
มีกาแฟ มีเครื่องดื่มค่ะ
ลงไปถ่ายรูปไปอะไรต่างชิวๆนะฮะ
มีจุดเช็คอินเยอะค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ในส่วนของวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
สดทุกวัน
สดทุกวันค่ะซื้อเองเลยค่ะ
ไปซื้อเอง ซื้อจากไหนครับวัตถุดิบส่วนใหญ่
จริงๆก็คือในตลาดของเราเนี่ยแหละค่ะ
นี่เห็นไหมผมชอบจริงๆเลยเพราะว่าคนอยุธยาเนี่ยคุณผู้ชมอยุธยาเป็นเมืองแม่น้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีปลา มีอะไรต่างๆไม่ต้องไปวิ่งไกล
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นปลามันได้จากแม่น้ำขึ้นมาขายหัวรอเจ้าพรมมันก็สด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอามาทำสดๆ
เรามาทำใช่ค่ะ
เพราะนั้นวันนี้เมนูมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกัน
ได้ค่ะ
เอาแค่ไตเติ้ลนะไม่ทั้งหมดครับเดี๋ยวไปชมครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาตอนต้นรายการเนี่ยผมร้องเพลงอยู่เพลงหนึ่งเกริ่นเข้ามานะฮะ
ยิ้มหวานด้วยค่ะ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาเนี่ยฮะ ต้องบอกว่าไม่ต้องไปวิ่งลุยครับมานั่งชมบรรยากาศดีกว่านะคุณผู้ชมครับนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งของนากรุงเก่าหรือว่าครัวนากรุงเก่าเนี่ยนะครับแล้วก็วันนี้ คุณเมย์นะฮะให้เกียรติเราวันนี้จะมาแนะนำอาหารก็บอกว่าถ้าไม่อร่อยนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่น่าสนใจจริงๆเนี่ยบางทีเราต้องขออภัยจริงๆฮะเราร้านอาหารที่มาหาเราเยอะเราเปิดโอกาสให้พี่ครับแต่ว่าหลายร้านที่เราต้องการันตีเลยนะครับว่าอร่อยจริงๆครับนะครับแล้วก็ผมว่ามีโอกาสแวะเวียนมาแล้วแต่วันนี้อยากให้คุณเมย์ช่วยแนะนำนิดนึงว่า
ค่ะ
อาหารของครัวนากรุงเก่าเนี่ยอย่างที่เราบอกสดใหม่
ค่ะ
นะฮะแล้วสะอาดโดยเฉพาะเป็นอาหารแบบบ้านๆ
ใช่ค่ะ
พื้นบ้านอาหารไทย
ค่ะ
วันนี้จะแนะนำเมนูแรก ให้คุณผู้ชมได้มาเนี่ยกับครอบครัวแล้วสั่งเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้ามากับครอบครัวแล้วชอบอาหารรสจัดๆเลยนะคะแนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะคือแกงป่าเนื้อสับค่ะ
ครับ นี่ฮะเมนูที่จะแนะนำ ตัวนี้คือ
แกงป่าเนื้อสับค่ะ
แกงป่าเนื้อสับนะฮะแกงป่าเนื้อสับนะฮะก็คือมันเป็นยังไงฮะรสชาติสูตรต่างๆ
ค่ะ รสชาติคือสูตรต่างๆคือพริกแกงเนี่ยเราโขลกเองทำเองทุกอย่าง
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนเนื้อเนี่ยเราใช้เนื้อสันที่ตรงติดสะโพกซึ่งจะได้รสชาติของเนื้อแท้ๆค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ด้วยเครื่องปรุงต่างๆก็คืออัดแน่นเต็มแน่นอนค่ะ
นะครับฮะคุณผู้ชมครับต้องเรียนคุณผู้ชมงี้ระหว่างดำเนินรายการบางคนก็ชอบคอมเมนต์ผมว่าไอ้คุณสมฤทธิ์บอกอร่อยไม่เคยชิมระหว่างพูดไปเนี่ยผมอาจจะมีภาพชิมให้เห็นแต่ผมไม่ได้ชิมระหว่างที่ผมคุยนะเพราะว่าเราไม่สะดวกการถอดออกถอดเข้ากับแมสนะ
ค่ะ
อันนี้เรียนให้ทราบอันนี้ก็คือ
อันนี้คือปลาช่อนลุยนาค่ะ ที่นี่คือนากรุงเก่าค่ะต้องลุยนาค่ะ
เป็นปลาช่อนนาไหม
ปลาช่อนนาค่ะ
อุ้ยปลาช่อนนา
ค่ะ
แหมพวกผมบางคนที่ชอบต้มยำปลาช่อนนา
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีไหม
มีค่ะต้มปลาช่อนตัวเดียวกันเราสามารถดัดแปลงเป็นเมนูอื่นๆได้ค่ะ
ต้องปลาช่อน เป็น โอ้โหนะต้องบอกเนี่ยที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีเป็นผมว่าน่าจะเกือบ
ค่ะ
เป็นหลายสิบเลยอะเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะเท่าที่ผมเห็นนะฮะก็คือนี่ก็คือปลาช่อนนา
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเต็มๆก็คือปลาช่อนนา
ปลาช่อนลุยนา
ลุยนาไม่เราเคยได้ยินลุยสวนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่คือลุยนาค่ะ
อันนี้คือลุยนา นะฮะ
สูตรเฉพาะนากรุงเก่าครัวนากรุงเก่าเลยค่ะ
ความพิเศษจัดจ้านของโต๊ะจานนี้คืออะไรครับ
คือน้ำราดอะค่ะน้ำราดของเขาเห็นไหมคะ
น้ำราดคุณผู้ชมเห็นน้ำราดนะฮะ
ที่อื่นอาจจะดูใสๆที่นี่จะดูขุ่นๆโคลนๆ
ครับ ครับ
ให้มันตรงกับคอนเซปต์ของร้านเลยค่ะ
คือนา
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือความพิเศษของเขาคือ
พวกสมุนไพรตางๆใช่ค่ะ
มีสมุนไพร่ ที่ผมเห็นชัดๆเนี่ยนะฮะก็มี ตะไคร้
ค่ะ
หอมมาช่วงนี้เป็นไล่โควิดจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะมันไล่เลยนะฮะอันนี้กินไปรสจัดจ้านแต่ไม่ถึงกับเผ็ด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่ถึงกับเผ็ดอันนี้เด็กๆลูกหลานเนี่ยทานได้นะครับเนื้อปลาเนี่ยวิธีการทอดนี่คือข้างนอกนี่ค่อนข้างจะออกกรอบนิดๆนะฮะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ กรอบๆใช่ค่ะ ข้างในจะนุ่มๆ
นุ่มๆนะครับนี่คือจานหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะปลาช่อนนาปลาช่อน
ลุยนาค่ะ
ลุยนานะครับนะฮะอีกจานหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลากายผัดชาค่ะ
โอ้ใช้ปลากราย
ใช่ปลากายแท้ๆเลยค่ะ
ล้วนๆไม่ผสมแป้งเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ปลาช่อนนะอันนี้เป็นปลากรายล้วนๆอันนี้ความพิเศษของเขาก็คือเรามีสมุนไพรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จะหนักผมเห็นกระชายเยอะ
ใช่ค่ะ
นะอันนี้สำหรับช่วงนี้แหละมาอากาศข้างนอก
<laughs>
รับลมรับอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพวกนี้ช่วยเรื่องการหายใจ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะ <coughs> ดีมากเลยอันนี้
สมุนไพรจะแน่นๆเลยค่ะ
สมุนไพรแน่นๆ
ค่ะ
จานต่อไปครับนู่น
อันนี้คือ
โอ้อันนี้น่าทานมาก
อันนี้คือสายบัวไฟแดงค่ะ
ครับสายบัวไฟแดง
ใช่ค่ะ
บ้านเราเนี่ยมาอยุธยาต้องสายบัว
ค่ะ
สายบัวเนี่ยก็จะมีร้านเรานอกจากมีเมนูตัวนี้แล้วมีอะไรสายบัวอีกฮะ
สายบัวคือตอนนี้กำลังจะทำอยู่แต่ว่าด้วยบุคลากรยังใช่ที่
บุคลากรต่างๆแต่ต้องบอกว่าครอบครัวที่นี่อายุนะฮะการทำงาน30
ค่ะ
ปี
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ 30 ปีที่ทราบมาแล้วก็คุณเมย์บอกเนี่ยเพราะนั้นตัวนี้ความอร่อยอร่อยของเขาเนี่ยคือทานกันแบบถ้ามาลูกนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณลูกสาวชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องอองตองค่ะ
น้องอองปองชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบไหม น้องอองปองบอกชอบนะ นะนี่อันนี้ก็คือต้องสั่งถ้ามาเด็กๆต้องสั่งตัวนี้และอันนี้ก็คือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือนอกจากจะมีเมนูที่แบบอื่นๆแล้วสามารถแบบ
ผัดไทย ผัดไทย อยากทานจานเดียว
จานเดียวง่ายๆค่ะ
มากลางวันเนี่ยทานจานเดียวได้นะอย่าคิดว่ามาที่นี่แล้วก็
ค่ะ จะมีอาหารใช่ค่ะ
เอ้ยต้องสั่งอาราคาร์ท สั่งจานเดียวก็ได้จานเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างนะมี
ใช่ค่ะ มีผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสดกะเพราสัตว์ผัดได้
ค่ะ กะเพราอะไรได้หมดค่ะ
ทุกอย่างได้หมดมาจานเดียวก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่มาอะไรนะเพราะนั้นตรงนี้ความพิเศษก็จะอยู่ที่เส้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เส้นนี่มาจากไหนครับ
เส้นนี่เราต้องพูดตรงๆเลยว่าคือมาจากคนอยุธยาเลยเนี่ยค่ะแต่ว่าวิธีการ
คนอยุธยาเลยแต่วิธีการเนี่ยมันสำคัญเวลาผัดไทยเนี่ยถ้าผัดเละผัดอะไรเนี่ยมันจะไม่ดีแต่อันนี้ผมว่าขออนุญาตให้ดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือเส้นเนี่ยจะหนึบเหนียวหนึบนะฮะ
จะเหนียวค่ะ ค่ะ
ไม่เละไม่ติดฮะไม่เกาะนะฮะไม่ติดกันเป็นก้อนเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะอันเนี้ยมาแล้วต้องสั่งนะอันนี้สำหรับถ้ามาคนเดียวชิวๆ
ค่ะ
มานั่งเล่น ทานกาแฟถ่ายรูปมาคนเดียวทานผัดไทย
ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวอีกตัวหนึ่งนี่ใต้มัน
ตัวนี้ก็คือเป็นปลาเนื้ออ่อนฉู่ฉี่กะทิสดค่ะ
ครับอันนี้ปลาเนื้ออ่อนฉู่ฉี่กะทิสดนะฮะนี่ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือวิธีการทำก็คือต้องทอดก่อน
ทอดก่อนค่ะ
ทอดนะฮะให้เนื้อข้างในยังนุ่มอยู่
ค่ะ ข้างในนุ่มอยู่แต่ไม่ต้องทอดกรอบมากค่ะทอดแค่พอแบบพอสุก
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเซตน่าจะเรียกว่าเซตครอบครัวแต่จริงๆมันมีหลายเซตแหละคุณผู้ชมถ้าจะมา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สำหรับ ครัวนากรุงเก่าเอาท้ายที่สุดมีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชม
ค่ะ ก็คืออยากฝากครัวนากรุงเก่าไว้นะคะคือถ้าใครเบื่อบรรยากาศในเมืองอะค่ะคือรถติดหรืออาจจะหาที่จอดรถไม่สะดวกเนี่ยที่นากรุงเก่ารองรับ การรถติดคือขับรถมาก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากนะคะก็คือ
ครับ
ถ้ามาจากแยกวรเชษฐ์อะค่ะก็คือเราเลี้ยวซ้ายมาทางปทุมธานี
ถ้าเข้าปทุม
ใช่ค่ะแล้วก็คือใช่ค่ะประมาณ2กิโลค่ะจากแยกนั้นก็อยู่ซ้ายมือเข้ามา
สายมือนิดเดียว ครับ ครับ
ข้างในครัวนากรุงเก่าเลยที่จอดรถกว้างขวางค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ด้วยอากาศบรรยากาศแล้วก็ปลอดโปร่งแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญค่ะเหมาะกับยุคนี้ค่ะราคาสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ
บรรยากาศดีมาก ครับ ครับราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวอีกทีน้องอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ น้องอะไรคะลูก
น้องตอง
น้องอองตองมีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมไหมฮะบอกมาเที่ยวร้านหนูเยอะๆหน่อย
น้องอองตองค่ะ
ไม่ใช่ร้านหนูเยอะๆหน่อย
โอ้โหเนี่ยจะมาเพราะคนนี้ต้องมาเลยนะน้องตองบอกมาเที่ยวร้านหนูเยอะๆหน่อยมาเที่ยวไม่ได้ต้องมาทานด้วยเนาะนะฮะอุ้ยพูดสนุกมากเลยตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยคุยสนุกมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากนะครับน้องอองตองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเก็บมาฝากได้ใหม่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ในคราวต่อไปคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทางแฟนเพจสถานีข่าว เอทีวี ทางช่องของ YouTube ชานชลาข่าวของ เอทีวี นะครับแล้วก็ทางเคเบิล Channel HD 37 ทีวีสาธารณะครับดูกันได้ทั่วประเทศครับใครที่ดูเคเบิลอยู่นะครับหรือว่าเคเบิลในท้องถิ่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไม่ว่าจะเป็นสินธิวาธานีเคเบิลทีวีหรือว่าเคเบิลอื่นๆดูได้นะครับพบกับพวกเราได้ทุกวันนะครับเวลา 13 นาฬิกาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ